ดาวไบร์ุนสร้างคายเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายกว่า20ล้านใครจะต้านไหวอย่างที่ทราบกันนะคะว่าน้องลิซ่าไรท์พิงค์ศิลปินชาวไทยของเราค่ะได้เปิดค่ายเป็นของตนเองมีชื่อว่า loud นะคะซึ่งก็เป็นค่ายจัดหาศิลปินหน้าใหม่ซึ่งน้องลิซาเองนะคะก็มีการพรีเดย์วิสนักแสดงฮอลลีวูดเรื่องแรกกับเดอะไวท์โหลดฐาสซีซั่นส เปิดค่ายเองเป็น CEO เองนะคะเป็นนักร้องเองเป็นแรปเปอร์เองรวมถึงเป็นนักสแสดงในค่ายของตนเองคนแรกการเข้าถึงกุ่มเป้าหมายนะคะบอสลิซ่าก็มีแพลตฟอร์มบนโซเชียลมีเดียอย่าง Instagram, YouTube, Twitter, Facebook รวมถึง Ti ๊ To อกนะคะตอนนี้ทำให้ยอดรับชมบน Instagram อย่างเป็นทางการแล้วของน้องลิซ่าก็มียอดผู้รับชมกว่า20กว่าล้านในการติดตามนะคะซึ่งยอดการติดตามตอน,น เกือบจะ2ลร้านในระยะเวลาอันรวดเร็วค่ะถ้ามีแฟนๆคนไหนยังไม่ได้กด follow ก็ไปกด follow กันได้นะคะสิ่งนี้ก็ทำให้สื่อให้ถึงยอดการเข้าถึงผู้รับชมให้น้องลิซ่าเยอะมากๆสามารถเจาะกลุ่มเป้าหมายภายนอกได้เป็นอย่างดีนะคะก็ตอกย้ำถึงสถานนะศิลปินชื่อดังระดับโลกของน้องลิซ่ารวมถึงค่ายน้องใหม่ในวงการระดับโลกต่อไปค่ะเราก็มารอดูกันต่อไปนะคะทั้งผลงานเพลงผลงาน านการคอรแรปผลงานอัลบั้มเดียวรวมถึงผลงานในด้านนักแสดงของน้องลิซ่าฮอลลีวูดเดอกไว้์โลัทซีซ้นสา